Block and burn. Block and burn. Block and burn. Super block. Block and burn. Block and burn. Block and burn. Super block.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่เรียกว่าการเปิดตัวเชี่ยวชาญในประเทศไทยครับ ช่วยกันเลยครับ คือทุกสัปดาห์ที่อยากพยายามทำการเปิดรายการนี้ให้มันเป็น identity ของรายการ แต่ทุกครั้งก็ตัดต่อมาน่ารักตลอดเวลาเลยจะแบบมีเออดอกไม้ดอกไม้ฟุ้งฟิ้งอะไรออกมาเนี่ยนะครับ สุดยอดแล้วทีมงานนี้เอาล่ะตอนนี้ไม่ได้อยู่กับพี่บุญคนเดียววันนี้เรามีกูรูสองท่านที่เข้ามาพูดคุยกับเราด้วย ขอเรียนเชิญพี่ทับทิมและพี่เอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ทับทิม
คุณนั่งไหนเนี่ย
สวยเหมือนเดิม อย่างแรกเลยเราต้องถามก่อนว่าคอนเซปต์การแต่งกายของพี่เอทุกวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นท้อเท้า
ค่ะ คืออะไรคะเนี่ย
มันคือการแต่งกายแบบหำโผล่ครับ
มันมัน มันอะไรคือ inspiration ของฮัมโพนี่คืออะไรครับ
หำโผล่เนี่ย
ครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่กล้ามองเลย
แต่วันนี้ผู้หญิงมากูต้องปิดก่อน
ว่า
ทุกวันนี้เนี่ยพี่ชอบมากเพราะว่าเด็กไทยทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ต้องการคือเขาหิวโหยเรื่องของสาระ
อ่า
ก่อนหน้านี้จะเอาแต่บันเทิงแต่ทุกวันนี้ชอบสาระ เราเลยเอาพี่เอ็มอยู่ในรายการนี้กับเรา
สาระ
ปกติผมก็มีสาระตลอดนะครับ
สาระเลวนะมึงเอาล่ะวันนี้หนึ่งอย่างที่พี่อยากพูดถึงเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเราจะพูดทุกเทปเลยว่าความรู้เนี่ยเราให้ได้
สาระ อืม
แต่วินัยคุณต้องหาเอาเอง
ครับ
ค่ะ
ทีนี้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเนี่ย
และไอ้วินัยเนี่ยมันอยู่ไหนครับ
วินัยจะไกลบุตร
วินัยเนี่ย ใช่เป็นพระเอกเป็นพระเอกที่เคยเล่นอีนาคเอแม่แม่นาค
โอ้
การสร้างวินัยยังไงเนี่ยดีที่สุด
อ่า
มันจะมีนักปราชญ์เขาบอกกันว่าสิ่งที่เราเป็นที่มนุษย์เป็นทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราทำแค่ครั้งเดียว
ครับ
มันคือสิ่งที่เราทำหลาย ๆ ครั้งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำหลาย
ครับ
ๆ ครั้งเนี่ยคือ habit habit แปลว่าอะไรครับ
ครับ ฮับบิดแปลว่าตัวละครตัวหนึ่งใน Lord of the Ring
ถูกต้องเลยครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
นั่น Hobbit ครับ habit เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นสันดานของเราครับเพราะวันนี้เนี่ย
อ่านิสัยเนาะ
ใช่เราจะสอนน้องๆวิธีการสร้างสันดานที่ดี
ครับ
พี่ได้ไปดู TED Talk นะครับหรือว่าเป็นเป็นการคุยของ professor คนหนึ่งที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาตลอดชีวิตเลยเขาเรียกว่าทำการ research เกี่ยวกับการสร้างวินัยเดี๋ยวอธิบายให้ว่าวินัยธรรมดาแล้วเนี่ยมันการที่จะสร้างวินัยขึ้นมาหรือการที่จะทำเรื่องอย่างเนี่ยองค์ประกอบสำคัญคืออะไรบ้างทุกคนอยากหุ่นดี
ครับ ครับ
ถูก
อยากผอมอยากมีแบบผัวหล่อๆเมียสวยๆถูกไหมเราจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าแรงบันดาลใจ
อืม
ครับ
แต่ว่าแรงบันดาลใจนี่เนี่ยมันจะมาแล้วมันก็จะไปทุกคนเป็นหมดแหละนุ้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
มาเป็นช่วง
ใช่บาง
ประมาณสองวัน
บางทีก็มาเป็นหลินหุ้ยด้วยครับคุณผู้ชม นึกออกไหมบางทีแบบว่าแฟนอาจจะกำลังจะกลับมาจากเมืองนอกอีกเดือนหนึ่ง
อืม
หรือเรานัดเพื่อนๆจะไปเที่ยวทะเลอีกสองเดือน
อ่า
อ่ะ
คุณก็จะมีแรงบันดาลใจ
ครับ
แต่ว่าแรงบันดาลใจพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไลฟ์สไตล์เราจะเปลี่ยนแต่เปลี่ยนแค่ชั่วคราวพอหัวกลับปุ๊บหรือว่าไปเที่ยวทะเลเสร็จปั๊บกลับไป
ครับ
อ่ะ
เราก็จะกลับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์
ใช
ครับ
่
เดิมๆเราก็จะกลับมาอ้วนใหม่และนี่คือปัญหาของคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพี่เองก็เป็นเหมือนกันสมัยก่อนทุกๆสงกรานต์ปุ๊บต้องทำงานถอดเสื้อ
ครับ
โอ
โชว์เราก็จะวิ่งทุกวันวันละห้ากิโล
้
ครับ
เป็นเวลาสามเดือนน้ำหนักผอมลงมาซิกแพคแน่นๆหลังจากนั้นเราก็กลับไปเป็นไลฟ์สไตล์เดิม
อ๋อ
อ่า
ๆถ้าคุณไม่อยากจะเปลี่ยนกลับไปเป็นไลฟ์สไตล์เดิมๆเนี่ยคุณต้องสร้างสันดานใหม่การสร้างสันดานเนี่ยยากมากมีอยู่สองแบบแบบแรกคือเปลี่ยน environment ของคุณ environment แปลว่า
สิ่งรอบตัว
ตัว
สภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อม
ถูกต้องการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเนี่ยยากเพราะเราทำงานที่เดิมกินข้าวกิน
ค่ะ
ครับ
ปลาอยู่ที่เดิมๆอยู่ครอบครัวเดิมเรื่องนี้เนี่ยเราตัดทิ้งออกไป
อ่า
เราจะมาสร้างได้ยังไงขอกราฟครับ
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
เปลี่ยนเมียเปลี่ยนแฟน
เออกูว่าดี
โอ้โห
เปลี่ยนงาน
กูว่าง่ายสุดนะเปลี่ยนเมียเนี่ย
ใช่
เป็นเมีย
หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย
มึงก็เปลี่ยนมาเยอะนะ
ยัง
<laughs>
study ของ professor คนนี้นะครับ
ครับ ครับ
ที่สแตนฟอร์ดเนี่ยครับผม
ชื่อชื่ออะไรนะครับ professor
อ๋อ
professor ชื่อเฮียอะไรกูก็ไม่รู้แหละ เราจะเรียกแม่งว่าจอห์นกันเลยกัน
โอเค
โอเค
เขาบอกว่าในกรณีที่อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
สามสิ่งสามอย่างต้องเกิดขึ้น
อักกะกึ่ง
นี่ครับเดี๋ยวตีกราฟให้ดู
กราฟเหรอคะ
ครับผม
บ้านคุณไม่ได้สอนเออศิลปะครับ
ครับผม
อ๋อ
นี่แหละครับกูได้แค่นี้แหละ motivation
แรงบันดาลใจ
ถั่วต้มเก่งมาก
ค่ะ
แม่กูเรียนมาคำเดียวทั้งชีวิตอะ
อันนี้คือความยากลำบาก
ดีค่ะ
โอเคครับ
difficulty difficulty
difficulty
อันนี้คือครับผม
easy ไป hard
ใช่ครับ
โอเคครับแรง
ค่ะ
นี่คือความ
บันดาลใจง่ายไปสู่ความยาก
แรงบันดาลใจ
low
แปลได้ครั้งแรกในชีวิตคุณ
high
ใช่
และกราฟมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
อ๋อ
หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะทำอะไรเนี่ยเราต้องการสามอย่าง motivation คือแรงบันดาลใจความยากลำบากและมันอีกอย่างนึงคือ
ค่ะ
trigger
ทิกเกอร์ที่แปลว่าเสือในการ์ตูน
<laughs> ใช่หมีภู
อ่ะมันมันเกี่ยวอะไรครับ
trigger อันนี้คือตัวกระตุ้นอย่างเช่นสมมติพี่บอกว่าทับทิมครับ
ค่ะ
ไปวิ่งมาราธอนไหม
ยัง
ครับ
เพราะอะไร difficulty เนี่ยสูงมากอยู่ฝั่งนี้
อ่า
แต่ motivation เนี่ยต่ำเพราะฉะนั้นมันจะไม่ไปแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยทับทิมเดินออกไปสูดอากาศข้างนอกแล้วเดินกลับมาอาจจะไปเพราะมันง่าย
อ่า อ่า
difficulty มันต่ำ motivation ไม่จำเป็นต้องสูงมากทีนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันยากแรงบันดาลใจมีไว้สำหรับอย่างเดียวเลยในชีวิตนี้นะครับน้องๆครับแรงบันดาลใจหรือว่า
ครับ
motivation แรงกระตุ้นมีไว้ให้เราทำอะไรก็ได้ที่ยากถ้าไม่ยากเราไม่ต้องใช้แรงจูงใจสูงเพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจเนี่ยจริงแล้วมันมีไว้สำหรับการที่เราใช้ในการทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ยากลำบากถ้าไม่ลำบากไม่ต้องใช้แรงบันดาลใจทีนี้เรามานั่งคิดดูว่ากิจกรรมที่ยากเนี่ยสมมติเราจะเปลี่ยนชีวิตของเราเช่นโอเคอยากจะผอมทับทิมเข้าฟิตเนสทุกวันเนี่ยอาจจะเหนื่อย
ครับ ครับ
ใช่
ใช้เวลาเยอะใช้ทรัพยากรทางทรัพย์สินเยอะ
ครับ
ซื้อเสื้อผ้ามี member มันยากน้อยคนทำได้นี่คือวินัยดีอย่างคุณเนี่ยโอเคเข้าฟิตเนสทุกวันนี่คือ
ครับ อ่า ครับ
นี่วินัย
วินัยดีแต่น้อยคนทำได้ยอมรับเพราะว่าพี่สามสิบกว่าปีกว่าทำได้ยากมากสมมติว่าเราอยากจะวิ่งมาราธอนเนี่ยมาราธอนเนี่ยมันถือว่ายากที่สุดแล้ว
ครับ
มันต้องใช้ motivation สูง ถ้าเกิดไม่เจอกันตรงนี้ไม่วิ่ง แต่เราบอกเฮ้ยช่วยไปสูดอากาศข้างหน้าบ้านหน่อยไหมเดินไปสามสิบวินาที
โอ้ยง่าย
ครับ
ง่ายใช่
ไป
มันเจอกันตรงนี้มันทำได้ แทนที่เราจะเปลี่ยนชีวิตไลฟ์สไตล์เนี่ยโดยการทำอะไรยากๆทำไมเราไม่ลองเปลี่ยนชีวิตไลฟ์สไตล์โดยการทำอะไรให้ง่าย ง่ายที่สุดเลย
ครับ
สมมุติว่าน้องๆบอกโอเค หลังจากนี้เนี่ยอยากจะผอม เพราะฉะนั้นลองทำอะไรง่ายๆที่จะผอม อย่างเช่นบอกว่า squat วันละ ห้าสิบ ครั้ง ดูเหมือนเฮ้ยมันยังเยอะอยู่นะ แต่ว่าการสร้าง habit เนี่ยเราต้องค่อยๆ สร้างหลังจากกิจวัตรประจำวันที่เราธรรมดาทำอยู่แล้วนี่คือตัว
ครับ
trigger อย่างเช่น อันนี้คือเคสที่เขาทำจริงๆนะครับ ตอนนี้ในโลกนี้เนี่ยมีคนที่ทำตามโมเดลของมิสเตอร์จอห์น
จอห์นโรเบิร์ต
เบิร์ตสองหมื่นกว่าคนแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตหมดทุกคนอย่างเช่น
ครับ
ทุกครั้งที่เขาฉี่กดชักโครกปุ๊บเขาจะ squat ทันทีเลยสองครั้งง่ายๆเลยสมมติฉี่เสร็จปุ๊บกดปั๊บหนึ่ง สองคืออย่างพี่ตอนแรกเนี่ยที่เริ่ม pull up ใหม่ๆจำได้ว่า pull up ได้แค่ครั้งเดียว แต่พอเราทำสองครั้งเนี่ยไปหลายๆครั้งหลายๆแล้วเราก็เริ่มเป็น สาม เป็น สี่ เป็น ห้า มันเริ่มได้เขาบอกว่าเขาเริ่มจากการทำ push up ก่อน สอง ครั้ง
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็บอกตัวเองว่าโอเค หลังจากที่เขาชิงช่องเสร็จเนี่ยเขาทำเป็น สี่ ครั้ง ห้า ครั้ง ทุกวันนี้เนี่ยน้ำหนักเขาลงมาประมาณ ยี่สิบ กิโลแล้ว จากการเริ่มทำ habit เล็กๆน้อยๆ
ครับ
คือสร้าง habit จนว่าร่างกายเนี่ยมันเคยชิน นี่คือการสร้าง habit ถ้าเกิดน้องๆ สามารถทำได้เนี่ยชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างอย่างชีวิตตัวพี่เอง
ครับ
สมัยก่อนเป็นคนที่ชอบกินอาหารทุกอย่างอ้วนๆ หลายคนบอกโอ้พี่ภูมิ clean food นี่มันเห็นผลดีจริง แต่เย็ดแม่เยี่ยมันรสชาติระยำมันไม่อร่อยมันเชื่อไหมว่าพี่ train ตัวเองเนี่ยจนกินอาหาร clean food เนี่ยจนอร่อยมาก ถึงขั้นที่กินอาหารไม่ clean และไม่อร่อยแล้วอะพอกินไขมันปุ๊บเย็ดแม่เยี่ยแม่ง
บรรลุบรรลุ
เออมัน
ลาปาก
มันเลี่ยนปากเว้ยอะไรแบบหวานๆสิ่งที่อยากจะให้ทำเนี่ยนะครับก็คือง่ายๆ ลองเขียนบอร์ดดู after I will ประโยคนี้
I will survive
ถูกต้อง I will survive
I feel survive
survive yeah อันนี้เป็นประโยคสั้นๆนะครับที่
อ่ะ
professor ที่ Stanford เนี่ยเขาทำขึ้นมา
ครับ
หลังที่ตั้งประโยคนี้ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ชีวิตของคนประมาณ สองหมื่น คนเนี่ยเปลี่ยนไปทั่วโลกแล้ว
ได้ตายไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ ยังดีขึ้นอีก
โอเคครับ
หุ่นดีขึ้น
หุ่นดีขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วจริง ๆ แล้วมนุษย์เราเนี่ยสิ่งที่เราเป็นทุกอย่างที่เราเป็นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำแค่ครั้งเดียว มันขึ้นกับสิ่งที่เราทำหลายหลายครั้ง และการกระทำหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็คือสันดานนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราคือสันดานของเรา
ครับ สันดานเราคือการซอยครับ
คุณ คุณต้องสร้างการซอยให้ดีครับคุณผู้ชม นั่นคือข้อสรุปของเราในวันนี้
ไม่ใช่
เอาไม่ได้แล้วครับ
สร้างวินัย
เราต้องสร้างวินัย
อย่างนี้เริ่มจากเล็กๆอย่างนี้
เราลอง ถูกต้องถ้าน้องๆ
วินัย
อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรก็ได้ ทุกการเปลี่ยนแปลงจะมีผลลัพธ์ที่ทำให้ชีวิตของเราแตกต่างนะครับอย่างเช่น
ครับ
อาจจะเป็นการซอยแขนซอยขา
เอ
สามสิบวินาที
อคิดอะไร
หรือว่าทุกครั้งที่ทานข้าวเสร็จ ฉันจะดื่มน้ำหนึ่งแก้ว เพราะว่าร่างกายเราได้รับน้ำไม่เพียงพอ
ครับ อ่าครับ
เอาของทัพทีมดีกว่า เอาชีวิตประจำวันตอนนี้เอ่อก่อนหรือหลังอาบน้ำเช้าเย็นจะสควอตยี่สิบที
เออ ครับหลัง อ่า
อ๋อเออ
ก้นก็มานะอ่าตอนแรกคิดว่า
มามา
ยี่สิบ ทีมันจะไปเห็นผลอะไร มันจะไปช่วยอะไรต่อ
อืม
ครับ
ร่างกายเราแต่มันก็เห็นผล
แน่นอนเห็นแน่นอน ยี่สิบ ทีอย่าลืมนะว่าทุกครั้งที่เราอาบน้ำเนี่ยวันหนึ่งสองครั้งอย่างน้อยบางทีสามครั้ง
ยี่สิบทีแล้ว
อืม
มัน squat เกือบ หกสิบ ทีนะครับต่อวัน
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นอะไรที่เล็ก ๆ น้อยๆที่เราทำได้คือตอนนี้สิ่งที่พี่ทำเนี่ยอยากจะให้ซูมไปที่ไอ้บาร์นั้นทีหลังนะ ตรงทางเข้าห้องน้ำทุกครั้งที่พี่เข้าไปหยิบน้ำในตู้เย็นหรือผ่านเข้าไปในห้องน้ำ
ครับ ครับ
chin up สี่ห้าที แค่นั้นพอ chin up ก็คือโหนบาร์สี่ห้าที เพราะว่าถ้า สิบ ครั้งเนี่ย
โอ้เลิศเลิศ
สิบครั้งเหนื่อย ทุกครั้งที่เดินผ่านตรงนั้นอ่ะสี่ถึงห้าที แค่เนี้ย
เลิศมากเลย
วันหนึ่งเนี่ยต้องมี สี่สิบถึงห้าสิบ ทีเพราะไปหยิบน้ำไปเข้าห้องน้ำไปนู่นนี่นั่นการ
ครับ อุ้ย
chin up วันละ ห้าสิบ ทีเนี่ยจะบอกให้นะครับว่าไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
สักพักหนึ่งนี้โหกล้ามเนื้อฟิตเลยหลังแน่นเลย
อื
เพราะเป็นอะไรที่เราสร้าง
ม
habit เล็ก ๆ น้อยๆแล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ แล้วถ้าคุณสร้าง
ครับ
habit นี้ไปเรื่อยๆๆๆแล้วเนี่ยชีวิตคุณมันจะค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนจนมันเป็นสันดานจนทุกวันเนี่ยคุณจะทำโดยที่คุณไม่ต้องคิดถึงมัน
ครับ ครับ
อย่างที่เรากินอาหารไม่ดีจน
ครับ
มันกินไม่อร่อยแล้ว แล้วกินอาหารดีจนมันอร่อยมาก
อ่ะเดี๋ยวผมตบภาษาอังกฤษให้เลยดีกว่า
ค่ะ
สโลแกนที่พี่ภูมิพูดนะครับ
ใช่ครับ
สรุป
If the habit is you will change
โอเค
<laughs>
ผมขอเป็นภาษาไทยด้วยครับ เพราะว่าเรามีคุณผู้ชมหลายท่านที่อาจจะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ ทุกเทปหลังจากรายการเราใช้พี่เอพยายามสรุปข้อคิดให้กับเรา
สรุปค่ะ
ครับ
นะครับ ขอเป็นภาษาไทยแบบสรุปข้อคิดว่าวันนี้สิ่งที่น้องๆได้ไปคืออะไรครับพี่เอเชิญครับ
คืออะไร
เอาแต่กิมภาษาอังกฤษไม่ work ครับ
ภาษาอังกฤษก็สำหรับคุณผู้ชมที่ฟังภาษาอังกฤษ
พอดีผมถนัดภาษาอังกฤษมากกว่า
อินเตอร์อินเตอร์
คุณช่วยภาษาไทยนิดนึงครับ พยายามหน่อยครับ
ภาษาไทยนี่ลำบากมากครับผมเรียนนอกมา
อ่
มันมี
ไทย
า
มันมี request เข้ามาใน comment box อยากให้พี่เอสรุป
โอเคสรุปเลยนะครับถ้าน้องๆเปลี่ยนชีวิตชีวิตน้องๆจะเปลี่ยนครับ
พี่สรุปหน่อย
We are not what we do, but we are what we repeatedly do. Therefore, we are our habits. อยากให้น้องๆลองดูครับ เพราะว่าเขาว่ากันว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเริ่มต้นเมื่อเราออกจากกรอบเกณฑ์ที่เราคุ้นเคย ถ้าคุณอยากจะได้อะไรที่คุณไม่เคยได้มาก่อน คุณต้องลองทำอะไรที่คุณไม่เคยลองทำมาก่อนการลองทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก
ครับ ครับ
แต่เราสามารถที่จะเริ่มทำได้ ถ้าเราเริ่มจากจุดเล็ก ๆ และนิสัยสันดานเล็กๆน้อยๆนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ
ใช่สร้างวินัยวันละนิดเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ ครับ
ครับ
แล้วอย่างที่พี่ภูมิบอกสิ่งแวดล้อมก็เหมือนกันแหละ
ครับ
ไม่จะเกี่ยว
ตั้งแต่เจอพี่ภูมิถึงได้เข้ายิมปกติไม่เคยเข้า anti มากกลัวกล้ามขึ้นกลัวอะไรก็แล้วแต่แต่พอได้เจอ
ครับ
environment ใหม่ๆเจอสังคมใหม่ๆก็ทำให้เรามีแรงฮึดในการออกกำลังกายด้วย
อืม ก็นั่นแหละ อย่าปิดกรอบตัวเองนะครับ พยายามหา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
environment ใหม่ๆ แนวความคิดเปิดรับอะไรใหม่ ๆ
ใช่
หลายสิ่งหลายอย่างที่เราคิดหรือว่าเราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยอาจจะดีอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่ว่าความคิดใหม่ๆ ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีนะครับสามารถที่จะลองดูได้
ครับ ครับ
แล้วถ้ามันดีต่อตัวเราก็ทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
สร้างมันให้กลายเป็น habits วันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ
เดี๋ยวยกมาบอยบอลสุด SUPER BLOCK
เพียงหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารมื้อใหญ่ค่ะ
ติดต่อได้ทางนี้
หลายช่องทางหลายช่องทาง
สุดยอดไปเลย
จัดเต็ม
เย้
เอาล่ะ
รีบ
วันนี้ก็หมดเวลาสำหรับช่วยกันรีดแล้วนะครับอย่างที่เราบอกกันไปสโลแกนจริงแล้วท้ายรายการของเราก็คือ
ค่ะ
ความรู้เราให้กันได้แต่วินัยหากันเอง
แย่
ก็น่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับการหาวินัยแล้ว
ค่ะ
ในเมื่อรู้แล้วก็ต้องลองทำครับ
ปฏิบัติ
อ้าววันนี้ผมทัพทีมเอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
บา ยสวัสดีค่ะบาย
ช่วยกันรีดช่วยกันรีดช่วยกันรีด
ช่วยกันรีด
ดีเจภูมิเมนูกับอาหารสุดคลีนสำหรับคนรักสุขภาพและควบคุมน้ำหนัก อร่อยแคลอรี่ต่ำ ไม่มีน้ำมัน ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใช้วัตถุกันเสีย ยิ่งกินยิ่งผอม ทุกเมนูมีสารอาหารครบถ้วน ให้พลังงานเฉลี่ยเพียงกล่องละ สามร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ เมนูมีหลากหลาย พร้อมกับบริการส่งตรงถึงบ้าน สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมและติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีเจภูมิเมนู ดอท คอม หรือทาง Facebook และ InstaGram ดีเจภูมิเมนู
ไอ้แน่ดูกันมาจนจบคลิปแล้วยังไม่ได้ subscribe ใช่ไหมจ๊ะ ถ้ายังไม่ได้ subscribe ก็กดข้างล่างเลย นี่ทำปุ่มมาให้กดแล้ว
ฟับฟับนอกเหนือจากนั้นแล้วสามารถที่จะดู อี พี เก่าๆได้ด้วยนะครับ ย้อนหลังครับ
อี พี แปลว่าอะไรครับ
ใช่
episode ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
episode
ฝากเลยนะครับพี่เอครับ
ฝากหน่อยครับ
ฝากว่า
ขอบคุณครับพี่เอ ครับ เอ้า subscribe แล้วเจอกัน
เย้